ทุกคนนะคะ วันนี้นกอุษณีนะคะ นกก็จะมาไลฟ์ชี้แจงนะคะ แล้วก็ขอโทษเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกคนก็คงทราบกันอยู่แล้วเนาะไม่ต้อง อธิบายอะไรอีก ทีนี้นกก็จะขอชี้แจงตัวเองนะคะ ในประเด็นแรก ประเด็นที่มีคน พูดเยอะมากนะคะ ต่อว่ามาเยอะมากว่าทำไมถึงแบบไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเพื่อนนะคะทำไมถึงไม่ปล่อยให้เพื่อนไปมีชีวิตหรืออะไรมีความสุขนะคะ ตรงนี้นก ขอยืนยันนะคะว่าตั้งแต่วันแรกที่นกได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมาจนถึงวันนี้นะคะ สิ่งที่นกทำเนี่ย คือนกได้ไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรือเป็นการเตือนนั่นแหละพูดคุยเตือนตามภาษาเพื่อนอะกับจัน แค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย นกก็บอกจันว่าโอเค เราเคารพการตัดสินใจของจันนะคะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยก้าวก่ายแล้วก็ไม่เคยไปพูดถึงเรื่องนี้กับจันอีกเลยนะคะ ก็นิ่งเงียบมาตลอดทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะคะ จนถึงวันที่มันเป็นข่าว น่าจะเมื่อสองสองสามวันที่แล้วนะคะ ทีนี้พอมันมีข่าวเกิดขึ้นเนี่ย นกก็เหมือนทุกคนนะคะ คือต้องการความจริง ต้องการพิสูจน์ความจริง ต้องการรู้ความจริง ต้องการ ต้องการความจริงอะ่ะ เออ ทีนี้ สิ่งที่นกตัดสินใจ โพสต์ใน ไอ จี Story นะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่นกอยากชี้แจงมากที่สุดเลย คือ เอ่อ คือด้วยความที่เราอะ ก็อยากรู้ความจริงเหมือนคนอื่นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจโพสต์ไอ้ ไอ จี Story อันนั้นไป ซึ่งเราไม่ได้ มีเจตนาหรือว่าต้องการจะพาดพิง หรือในภาษาของ ทุกคนที่คอมเมนต์นะคะ ว่าแบบแดกเพื่อน แซะเพื่อน แขวะเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ นกไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงเรื่องนี้ เรื่องที่นกโพสต์ถึงจันเลย นะคะ ไม่ได้ต้องการสื่อไปถึงจันเลย ตอนแรกนกก็ไม่ได้สนใจค่ะเพราะนกรู้สึกว่าเออคนที่คอมเมนต์ก็ เออเขาเข้าใจผิดอ่ะเขาเขาไม่ได้รู้อยู่แล้วว่าเราคิดอะไรอะไรเงี้ยแต่มันกลับกลายเป็นว่าคนส่วนมากเข้าใจแบบนั้น รวมถึงตัวจันเองด้วยนะคะซึ่งนกก็ได้มีการคุยกับจันเมื่อวานนะคะก็ได้โทรไปคุยแล้วก็ อธิบายนะคะ นกก็นกเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าจันก็เข้าเข้าใจผิดแบบนั้นด้วยนะคะนกก็ได้มีการโทรไปคุยอธิบายว่า เออเฮ้ยกู โพสต์แบบนั้นเพื่ออะไรไม่ได้สื่อถึงมึงนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็โทรไปคุยแล้วก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวไปแล้วนะคะแต่วันเนี้ยนกก็ต้องมาขอโทษ อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะในสิ่งที่นกโพสต์ไป คือเราก็ ไม่คิดว่ามันจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะคะว่าเราไปไปว่าจันไปแซะจันนะคะก็ ตรงเนี้ยก็คือเป็นจุดที่นกผิดผิดจริงๆนะคะก็ก็ต้องขอยอมรับผิดนะคะใน ในสิ่งที่ได้โพสต์ไปนะคะ จนเกิดความเข้าใจผิดนะคะ ก็มีสองประเด็นนี้แหละค่ะที่อยากจะชี้แจงให้ทุกคนฟังนะคะ คือนก ก็ทราบดีว่าเราเป็นคน คนนอกนะคะก็เรื่องส่วนตัวของใครเราเราก็ไม่ควรไปก้าวก่ายก็แค่อยากจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก้าวก่ายหรือทำ อะไรอย่างที่ทุกคนพูดนะคะส่วน เรื่องที่โพสต์ไปก็ เป็นความเข้าใจผิดแล้วก็ได้ขอโทษกับจันไปแล้วนะคะ ตรงนี้สุดท้ายนะคะนกก็อยากจะกล่าวขอโทษนะคะจันอีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะขอโทษที่ ที่นกเนี่ยเป็น หนึ่งในสาเหตุ ที่ทำให้จันเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่สบายใจนะคะ เสียใจ ผิดหวัง ทั้งๆที่ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่จันควรจะมีความสุข ที่สุด ก็ อืม เราก็อยากให้เพื่อนมีความสุขนะคะแต่ในเมื่อเราเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพื่อนเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ค่ะเราก็เสียใจเราก็ขอโทษนะคะ แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือนกก็ขอยืนยันว่านกมีเจตนา ที่หวังดีแล้วก็รักแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนจริงๆนะคะไม่ได้ ไม่ได้แดกเพื่อนแสบเพื่อนอย่างที่คนเข้าใจเนาะก็แค่อยากอยากจะมาชี้แจงแค่นี้แหละค่ะแล้วก็ ขอโทษจันผ่านสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโทษนะ อืม ค่ะก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไร ส่วน ทุกคนนะคะจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะยังไงก็แล้วแล้วแต่ การตัดสินใจของแต่ละคนนะคะนกก็ไม่ได้ลบคอมเมนต์หรือลบอะไรที่ทัวร์ที่ลงมานะคะเพราะ ทุกสิ่งก็มันเกิดขึ้นแล้วก็ ก็ยอมรับในการกระทำนะคะก็แล้วแต่ว่าใครจะตัดสินยังไงค่ะแต่ว่านกก็ถือว่านกได้ออกมาชี้แจงแล้วก็อธิบายตัวเองแล้วนะคะ